รู้ไหมคะว่า T-84 ก็มีเวอร์ชัน NATO บริษัท KMDB ประเทศยูเครน ผู้ผลิตรถถัง T-84 Oplot-M สามารถทำให้รถถังมีมาตรฐานตะวันตกเฉกเช่นเดียวกับรถถังที่มีประจำการอยู่ในไทยได้ หลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่า รถถัง T-84 Oplot-M ของไทยนั้น มีระบบที่แตกต่างไปจากรถถังที่มีประจำการอยู่ในไทยโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่ระบบอำนวยการรบต่างๆ ไปจนถึงขนาดของกระสุน แต่ถึงยังไงบริษัท KMDB ผู้ผลิตรถถัง T-84 Oplot-M ก็มีทางเลือกที่สามารถทำให้รถถังตระกูล T-84 มีมาตรฐาน NATO หรือมาตรฐานตะวันตก เช่นเดียวกับรถถังที่มีประจำการอยู่ในไทยได้ นั่นก็เพื่อลดภาระความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงของช่างไทย ที่มีความคุ้นเคยกับระบบอาวุธจากประเทศตะวันตก หรือทำให้ระบบการส่งกำลังบำรุงของไทย เป็นไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เพราะทางบริษัทมีความร่วมมือกับบริษัทตะวันตกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ทางยูเครนสามารถ offer ให้กับทางไทยนั้นก็มีหลายอย่างเช่น ระบบติดต่อสื่อสารภายในของพลประจำรถจากบริษัทเทเลสประเทศฝรั่งเศส หากสำเนียงเพี้ยนต้องขออภัยนะคะ ซึ่งไทยก็มีระบบต่างๆจากเทเลสไว้ใช้งานในกองทัพอยู่แล้วด้วยค่ะ ปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 NATO และปืนกลต่อสู้อากาศยานตระกูล M2 ขนาด 12.7 NATO จากบริษัท FN Herstal ซึ่งปืนทั้งสองแบบมีใช้งานอยู่ในกองทัพบกไทยอยู่แล้ว และระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพอากาศของบริษัท IRDAM ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ถูกใช้อย่างแพร่หลายในหลาย ๆ กองทัพประเทศทั่วโลก นอกจากนี้บริษัท KMDB ยังมีขีดความสามารถในการผลิตปืนใหญ่ รถถังที่ใช้กระสุนมาตรฐาน NATO ได้อีกด้วย โดยปืนใหญ่นั่นก็คือ ปืนใหญ่รถถังแบบ KBM-2 ซึ่งรองรับกระสุนมาตรฐาน NATO ทุกแบบ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อไทยในกรณีที่ไทยจัดหารถถังแบบอื่น ๆ จากประเทศตะวันตกที่ใช้ปืนใหญ่ขนาด 120 mm แต่ถึงอย่างนั้นรถถัง T-84 แบบมาตรฐาน NATO ก็ไม่เคยได้เกิดขึ้นในกองทัพบกไทย แม้รถถังที่ประจำการส่วนใหญ่ในกองทัพบกไทย จะเป็นรถถังมาตรฐาน NATO ก็ตามค่ะ รถถัง T-84 Oplot-M ของไทย ได้ใช้อาวุธและระบบอำนวยการรบต่างๆ ตามหลักนิยมของโซเวียตเดิมแทบทั้งสิ้นค่ะ ตั้งแต่ปืนใหญ่ขนาด 125 มม ตามหลักนิยมของประเทศคอมมิวนิสต์ ไปจนถึงหมวกพลรถไหมพรม ที่ถูกใช้กันโดยแพร่หลายในหมู่ประเทศสังคมนิยมนั่นเองค่ะ ฮัลโหล 2024 ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด 75%และเข้าร่วมมากกว่า 40 แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี 511 คอนดอร์ แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม 15 มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป